ยะถาวริวหาปุราปริปนินิสาคลังเอวเมวะโยทินังเปตนัง อุปกาปติอิทิตังปัตตังตุมังสุเมวะสมิสเม ปุเรตสังกปาจันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพิติโย นวัตันตุสัพโลโกวินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีที่กายุโก ภะสัพพิติโยวัตันตุสัพโลโกวินัสตุมาเต ภวัตวันตรายโยสุขีที่กายุโก สัพพิติโยวัฏันตุสัพโลโกวินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีที่กายุโก อาภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปัจจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขัง พระรังมหากาลุโกนาโถอัตตายจายสุขายสัพพปานินาง พุทธวาบาลมีสัพพะปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปตวากาเล อาทานิสปัญญาวทัญญูวีธรรมัจจรากาเลตทินังอริเยสุอุปิภูเตตุตา ทิสุวิปสันนมนาตัสสุราหุเอทักขินยาโมทันติวยาวจังกโรเตนะทักขินาโอนาเตตุปุญญัตตภาคิโนทัตมา เทอปจิวานจิตโตยะถาทินัง ยาพลังปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิฐาโหติปานินันติอัคโตเว
มีแผ่นเอ่อทองเหลืองแผ่นทองแดงนะครับ ที่เอ่อมาร่วมบุญในการหล่อหลวงปู่ดูด้วยกันเนาะ
ปสันนานังอัคคังธัมมังวิชานังอัคเคพุทเทปสันนานังทักขิเนเยอนุตตเรอัคเคธัมเม
ก็ เอ่อฝากมาจากพี่บิ๊ก ก็เดี๋ยวผมจะไปหย่อนในเตาสักครู่นะครับ
ปสันนานังวิราคูมเนพุทเทอัคเคสังเคปสันนา
เป็นของอาจารย์
ของ
นัง
ของหลวงตา
อาจารย์อะไรครับ
ปุญญาเขเตอนุต
ม้าแล้วก็
อ๋อ
ตเรตมิง
มีของหลวงตาม้า
กับหลวงตาเชา
ทานังอัจตังอัค
หลวงตาเชา
ที่จานมา
คังปุญญังโม
อ๋อ
ฝากพี่เล็ก
อายุสังฆัง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
องอาจลงมานะครับ
อายุจวันโนจยโสกิตติสุขัง
นี่นี่นี่ อันนี้ของหลวงตาม้าหรือหลวงตาเชาผมไม่
พลังอภัสธา
ไม่
แน่ใจ
ตาเมธาวีอัคธรรมธมาอิโต
แน่ใจครับแต่ว่ามีผู้อื่นท่านอื่นก็ร่วมบุญก็เขียนแผ่นทองมาด้วยครับ
เทวภูโตมนุโสอาคปัตโตปโมทัสสีติอายุโท
โอ้เราได้ของสูงมาด้วยครับครับ
อรโททีโรวันโทปฏิภาณโทสุขัสธาตาเมธาวีสุขังโส
เป็นชนวนของพระ รุ่น
อริทัจติอาจิงขันตวาพุทธังวันนังขันภานโททีอา
มีของหลวงพ่อเล็ก มีสายวัดท่าซุงอันนี้เป็นหลวงพ่อศิลา
ทิยัสวะโหติยัสสยตุปปัจจติทิยัสมิง
อันนี้เป็นเหรียญ พระยอดธง
ปเทเตกัปเปติวาสัมปันติชาติโยสีระวันเตสโมเตตวาธัมยเต
จักรพรรดิ ที่ผมสร้างนะครับที่รวบรวมชนวนทั้งหลวงปู่ทั้งสาย แล้วก็เอาเข้าพิธีมาทุกพิธีที่เข้าพระยอดธง
ปรามจายโนยาตถาเทวตา
ไม่ต่ำกว่าสิบพิธีอ่ะ
ปู่ยืนที่เอาไปออสเตรเลียใช่ป่ะ
อาตุตาสังฆ มาติเตตาภูตา
อ่าอันนี้ว่าหล่อหลวงปู่ยืน
อ่า
ที่ไปออสเตรเลียที่หล่อที่วัดถ้ำเนาะอันนี้คือมวลสาร
ภูริยันติมาตามายัตตินังตโตนัง
อันนี้
เออไม่
อนุกัมปัน
เป็นชนวน
หล่อรู้สึกจะหล่อที่นครปฐมอ่ะ
วาทาวุทัง โอระสังเทวตานุกัมปิโตโกโสตถาปัจจานิปัสสติ
ปีห้าสิบห้าห้าสองห้า สองห้าห้ากว่าผมจำไม่
อ่า
ยานี
ได้
ก็เป็นชนวนมวลสารที่ที่มีการหล่อหลวงปู่ดูองค์องค์ก่อนหน้านี้เนาะเป็นองค์ใหญ่ใช่ไหมครับประมาณองค์ใหญ่
ยภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวอันตริเกสัพเพวภูตานุมนา
โอเคก็เอามาร่วมพิธีกันครับ
วันยันโหปิสักกัจจาทินันตุภ
ของพี่อะไรนะ
ตังสุปาติตังจิ
พี่โจมวลสารของเปิดโลกทองคำที่ได้จากอาจารย์สุภรัตน์มา
โกปะเตมุตุเย
แล้วก็มีการนำมาเพิ่มเติมในการ
จตุปาทะรังอปาปังธัมโมปเทสังอตุกาลกานังตัสมา
หล่อครั้งก่อนหน้านี้ ทางบ้านพุทธฉัตรนะครับ
ภูธานิสาเมตสัพเพเมตังกโลธรรมนุติยาปทายะทิวาจรันโต
ลูกก็เป็นลูกศิษย์สายตรงของ หลวงปู่ดู ก็ให้ เมตตานำชนวน
ยารันติเยปริงปัจโยมกาลัมมตังขมานาเตโขมนุสา
เหล่านี้ มาร่วมในการหล่อหลวงปู่ด้วยกัน อนุโมทนาสาธุกับทุกท่านนะครับที่
ตะโลกานุภาวะพุทธาวาวิเศเสนมหิติกา
ที่ ได้มาเห็นใน ในวิดีโอนี้
ยานิสมาตามนุเท
ร่วมงานกันมวลสารชนวนที่
ยาตาตัสมาเทระคณะอัปมัตตานิจทานิเม
เอ่อเป็น มวลสารเก่าที่ตั้งแต่หล่อพระหลวงปู่ดูมา
สกาติเมยาติมิตาสขาเมเมตานังทักขินังทัตถาภุเพ
หลายๆรุ่นครับในนี้มีชนวน ส่วนผสมของเอ่อทองคำเปิดโลกอยู่ในนี้ด้วยแล้วก็
จตมนุสรังในทุนนังวาโสโหวายาวัญญาปริเท
มี น่าจะมีทองคำอยู่เก้าบาทตามประวัติที่ ที่ผู้ให้มา
ปนาตังเมตานามัฏฐายเอวังติทันติยานิโยยัญจะโหทักินา
อย่างนี้เป็น ชนวนมวลสารเก่าของ เอ่อภูผาโปรโมเตอร์ในตอนสร้างเหรียญมหาพรหม
อินาสังฆังอุปนิตาทีกรัตตังอิทายัสสะฐานโสปกัปปติโตยาติธัมโม
เอ่อใน เป็นเหรียญที่ทางทางคุณแท็กได้ ได้สร้างเหรียญของเอ่อพระหลวงปู่ดู
ยายังอิทัตโนเปตานะปูชาติกตาวิกาลาพลัญญภิกขุธรรมนุปทินัง
รุ่นใดเอ่อลองทายกันดูครับมีมีรูปทรงอยู่ แล้วก็จะเป็นชนวน ตั้งแต่ดั้งเดิม
ตุมเหปุญญังปฏิตังอนัปปกันตุสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมา
นี่เป็นตะกั่วเปิดโลกนะครับ ตะกั่วเหรียญเปิดโลกแท้ๆอันนี้เป็นตะกรุดที่ทันหลวงปู่ดูท่านเสก
นุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังทินัง
อันนี้เป็น เนื้อชนวนที่
รัตนานังอานุภาเวนะจตุราสีสหัสธรรมขันธา
ที่เจ้าของบอก ห่วงมาก ซึ่ง รวมหลายๆ
นุภาเวนะพุทธยานุภาเวนะจินสาวกานุภาเวนะสัพเพเต
เอ่อหลายๆยุคสมัยของหลวงปู่ดูรวมกันมาเป็นชิ้นนี้ อันนี้ของอาจารย์สุภรัตน์เรานะครับเป็นคนจาน
โลคาสัพเพเตปิยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเต
ก็นำมาร่วมชนวน ฝากก่อน
ปัตตวาสัพเพเตสุนิมิตาสัพเพเต
ของใครครับ
มังคลาวินัสตุอายุวัตโก
อธิบายนิดนึงขอบอล อ๋ออันนี้ อันนี้
อันนี้ก็ผมก็จัดสร้างเหมือนกัน
ธนวัตโกติติวัตโกยตวัตโกพลวัตโก
ครับ
วันวัตโกสุขวัตโกโหตุสัมปทา
รุ่นครับหลังจาก
คโลก ยาเวระโสกาสันตุปัตตวาเนกา
เบ้าออกมาแล้ว เหลือที่จะ
อันตรายาปินัสตุเตยสานิยติทินังลาภัง
ปัด
โสติภาคยังสุขังพลัง
เห็นยันตรงแขน
อายุจวันโน
หล่อยันยันก็ติดนะฮะ
จะโภคังวุฒิจะสวัสตวันสาจะเต
ยันก็สวย ยันก็สวยติดชัดนะครับ
วตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทาโสถีภวันตุเต